เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ่มเฟรน7965กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่าเอาตัวรอดจากเจ้าตัวอะไรวะกัส
ไม่รู้
มันน่าจะชื่อตัวอะไรสักอย่างนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
นั่งคิดอยู่ไม่รู้อะ
อยู่ในโถส้วมไอ้กัสที่แตกนะฮะทุกคนโอเค
กดปุ่มเหยียบปุ่มเหยียบปุ่มให้หน่อย
ก็ เออดีเอ้ยอันนี้มันเป็น puzzle ที่เราต้องสามัคคีกันเหรอวะกัสนายคิดว่าไงใช่ปะ
มาเลยมา ปุ่ม แน่นอน ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามันต้องสามัคคีกันละมันต้องเราเอ้ย เราต้องสามัคคีกันอยู่แล้วดิใช่ไหมซูใช่ไหมซูกาไปเร็วไปเร็วร้อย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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูกดอะไรเนี่ย
ไหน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 
เหยียบให้หน่อยเอาอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ไปแล้ว
เหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อย
เหยียบโอเค ไป ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย เดี๋ยวนะ
ไปดิเป็นไหมเนี่ย
ปีนไม่ได้
เอ็งเรามาเหยียบให้เราดิเอ็งเหยียบให้เรา
เดี๋ยวลองเหยียบหน่อยลองเหยียบหน่อยลองเหยียบลองเหยียบลองเหยียบ
ได้ได้ได้
เหยียบค้างนะปีนไม่ได้เนี่ยจริงจังเนี่ย
โอเค ไหนเอ๊ะเดี๋ยวเอ็งลองเหยียบดิเอ็งลองเหยียบดิเอ็งลองเหยียบดิ
อ๋อ อ๋อนึกว่าเป็นบันไดเอ้ยโอเคเดินเลยเดินเลย
เออนี่
นึกว่าเป็นบันได
เออโอเค thank you Arash นะฮะไปกันต่อ
เหยียบหน่อยฮะ เหยียบหน่อยฮะเหยียบหน่อยครับ
สวัสดีมากับฉันและฉันจะช่วยคุณดีครับไป
ไม่เหยียบหน่อยครับ คนต้องตีน
3 2 1โอเคไปฮึจุ๊บ <laughs> ไปแล้วเว้ยวะ
<laughs>
ไป
โดนคืนโดนคืน
ไอ้กัด
นั่นไงกูก็โดนเลยไม่ใช่ ใครเดี๋ยวเหยียบให้อ่า อะไรอ่ะไอ้แม็กเฉยเลยอ่ะ ได้เหรอวะมันออกเกมไปแล้วนั่นไหนคนนั้นอ่ะ เอ้าเอ้ยไม่รอไม่รอก็ไม่ได้นะน้องบอกไว้ก่อน
อ๋อโอเค
อ๋ อสเต็ปเดิมนี่กินแพง <laughs> โอ้ยโกง
<laughs> เอ้ยรอดแล้วเว้ย เออสะพาน
แค่เนี่ยมันจะยากตรงไหนวะ
เอ้ยไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยฉันมาแล้ว
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
นายจะไปไหนนะ
มันจะมีบันไดฝั่งขวาอยู่สีเหลือง
เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
กลับมาเถอะนายไปไหนนายกลับไปที่ห้องขังเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวนี้
ก็ไม่ขึ้นบันไดสีเหลืองไปเมื่อกี้
ไป อุ้ยตกใจหมดดีเวย
ทำไมอ่อนจังอะ
โอเคไปรถ
ง่ายๆทำไม่ได้หรือไงแค่นี้
ไอ้กัด
อ่ะ
เขียวอ่ะรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอ็งมากดเขียวเออ เอ็งมากดเขียว
ไม่เดี๋ยวไปเอง กดเหลือง
กดเหลืองใช่ไหม
ไม่ต้องหรอก กดแดงเลยกดแดงเลย
โอเค ฮึบ <laughs> เอาคืนหน่อยเดี๋ยว
เจ็บนะ ไม่ต้องกดเดี๋ยวโดดเองได้แดง
เราต้องสามัคคีแล้วตอนนี้สุกัส
กดเขียวไง อย่ากระโดดดิ
ไม่ได้กระโดด
กดแดง
ดูในคลิปไปเลยเว้ยเขาสัญญาว่าเขาไม่ได้กระโดดเลย
กดน้ำเงินไอ้ฟ้า
เออโอเค
ไปแล้วกู
โอเคเอามา
เอากดให้แล้วเอาไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่านะ
เอ้ย
เอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผู้
ยังไม่ทำอะไรนะครับผู้เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า ไปเองเดี๋ยวไปเอง
อ๋อโอเคเฮ้ย
อะไร
ไอซู
มา
เออโอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
แล้วมันก็ไปไงอ่ะไม่มีคนเหยียบให้อ่ะเออ
กระโดดดีไหมนะ
โอเคเอาไปกูเหยียบฮะไปเลยจึ๊บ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 โอเค โอเคป่ะเหยียบให้ละ แดงเหลือง
อ๋อ เข้าไปนี่เหรอ
โอเคถ้าจะใช่แหละดูทรงแล้ว อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเขาหมายถึงให้เพื่อนคนหนึ่งไงเหยียบแดงใช่ป่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งไงเหยียบเหลืองอีกคนหนึ่งเหยียบฟ้าแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งเหยียบเขียวให้
เดินเหลืองสิ เดินเหลือง เหยียบฟ้า
ถ้ามึงไม่เหยียบเขียวให้แล้วกูลองโดดอ่ะ
ไม่ มีแค่สองคนก็พอเอาจริง
เออ
ได้ไหมเยอะแยะบ้าบอ
เออ
เกือบล่วงนี่
ไป
เป็นมุมมองนี้แล้วเล่นยากสุดเลยอ่ะ
เรามุมมองแบบว่าหลายๆมุมไง
มัน
อ๋ออันนี้เอาเลเซอร์ออกไปแล้วกัด
ลูกกิ้งมันบักเจ็บแดง โอ้ยโอ้ยตก
ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ไม่เห็น
เขียว
เหยียบแดง
แดง
เหยียบฟ้า
โอเค
เหยียบเหลือง
โอเค
เนี่ย
อันแรกมา green
เดี๋ยว
red
เอาเดี๋ยวบักบักบัก
red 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 blue blue yellow yellow โอเค yellow
เลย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 
yellow อะไร
เลยเลย
yellow อะไร yellow อะไร
เร็ว
อ่ะมาเขียว
เดี๋ยวม่วงต่อ
อ๋อ
ม่วง
แล้วเข้าใจละ ไปเหยียบให้เพื่อนเขียวโอเคอ๋อชมพู โอเค โอเคเหยียบเขียวนั่นแหละชมพูโอเค
อ่ะเหลือง
โอ้ เหยียบเขียวไหม green green
เอ้าทำไมอ๋อตกเหรอ
pink
ตกได้ไงอ่ะอู้
pink
หนึ่งสองสามคืออะไรสักอย่าง
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ
เหยียบรอเลยน้อง
red pink โอ้โห pink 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 pink
พูก่อน
ไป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 
ฟ้าต่อน้อง
pink โอเคน้ำเงิน
เป็นงานหน่อยน้องน้องเป็นงานหน่อย
โอเคแดง เอ้าเขารีบเหรอเอามาเอามาเอามา
ไอ้สัตว์
pink เคน้ำเงิน เอ้าไปไหนแล้ววะ
สัตว์ เยี่ยมโอ้
<laughs> ชมพู
เงิน
น้ำเงิน โอเคแดง
แดง
โอเค ชึบโอเค ชมพู โอเค น้ำเงิน <laughs> แดง ว้า ไอ้กัส
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยแล้วเอ็งจะไปไงอ่ะ แกล้งคนอื่นแต่คนสุดท้ายตัวเองก็ไปไม่ได้ชมพูเฮ้ย
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
โอเคน้ำเงิน อือหือ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเอาคืนนะมั่งอ๋อ แค้น
สรุปคือคลิปนี้คือเอ็งแค้นเราใช่ไหมสุกัส
พี่ขี้แค้น
สีแดงอ่ะ
คือลูกขี้แค้น
เอ้ย ชมพูไหม
คือว่าเนี่ยแม่งไม่ต้องจบเวลาคลิปอ่ะ
น้ำเงินเร็วๆเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปไม่แต่มันเสียเวลาคนดูด้วยมันเสียเวลาคนดูด้วย
โอ้เฮียฮาไง
เร็วเร็วน้ำเงินน้ำเงิน
คนดู
มันเสียเวลาคนดูมันเสียเวลาคนดู
ชอบเจ้าของช่องโดนแกล้งนี่
สีแดงสีแดง
ไม่คนดูชอบเจ้าของแกล้งเอ้ยเจ้าของช่องโดนแกล้ง
เอออ่ะมาเลิกแกล้งเลิกแกล้ง
ต้อง เดี๋ยวนะ
ไหนไหนไหนมึงลองเหยียบดิมันไหนมึงลองเหยียบดิ
ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
เนี่ยขึ้นได้นี่
ทำไมกูปีนไม่ได้วะคือตัวละครกูเป็น2D แล้วกูปีนไม่ได้หรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อย เหยียบด้านบน
เดี๋ยว
เหยียบตรงด้านบนให้หน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูบัก
โอเคมาแล้ว
โอ้ เป็นเอา
โอเคอ่ะไป
โอ้ไม่บอกกูก็ได้ไอ้เหี้ย
โอเคไป
อ๋อไม่ไปดีกว่ามั้ง เอามันมาเล่นกูอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้สิ
เอาไอ้เหี้ยหยิบกุญแจไม่ได้เฉยหยิบกุญแจให้หน่อย หยิบกุญแจฝั่งซ้าย
เครื่องใครเครื่องมันในกัสเหยียบให้ด้วยเหยียบให้ด้วย โอเค
ดูดิ
เสียงอะไรชมพู
ขึ้นเอาขึ้นฝั่งนี้เนี่ย
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเฮ้ย ไหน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 
คือตัวพอตัวไป 2D ก็คือมันบั๊ก
ไหนเอ็งลองไหนเอ็งลองไหนเอ็งลองออกดิเขาจะดูว่าเขาจะขึ้นได้ปะเอ็งลองออกดิ
มันบั๊กกันบั๊ก
อ๋อก็คือขึ้นไม่ได้เลย
ทำไมของกูมันบั๊กวะมันบั๊กกับติดคาเหรอ
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค ขึ้นมาสีฟ้าแล้วโดดแทมโพเร็วแล้วโดดแทมโพร้องไปเออนี่แหละ โอเคเรียบร้อย
แล้วเมื่อไหร่พี่จะไปได้อะ
มาละ
ไอสัตว์เหยียบให้กูด้วยดิ
อ๋อลืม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 เพื่อนลืมเพื่อน โอเค
เกมนี้โคตรง่าย
เอออ่ะสีม่วง เอ็งมีอยากให้เขาหน่อยเอ็งมีอยากให้เขาหน่อย
เดี๋ยวโอ้โหกูว่าแล้วทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ยนี่ อุ้ยสัตว์ กูว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นไอ้ที่นี่ไม่เหยียบให้กู
อ่ะ ไปแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ววู้ฮู้วิ่งยาววิ่งยาวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังตกนะระวังตกนะ โอเคไปไปไปโอ้ยระวังตกอีกแล้วระวังตกอีกแล้วไปครับไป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  ไปวิ่ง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 ให้เร็ววิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็ววิ่งเร็วโอเคเรียบร้อยผ่านแล้วแม่ผ่านอย่างรวดเร็ว
ติด
โอเคอ่ะไปเลยเอ๊ะเอ็งเหยียบเขาก่อนเหยียบเขาก่อน
ไม่ใช่มันเร็วเว้ยถ้าไม่เหยียบก่อน อ๋อวิธีเดิมๆนี่
อืมวิธีอ่ะ
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าน้องโอ้ใจทำไม่ได้หรอมาเนี่ยเหยียบให้แล้วร้องเองปีนโคตรช้าเลยอะโอ้เหยียบให้แล้ว
ไปเลยกันเลยกันเลยไปเลยกัน เออ ง่ายๆมีไม่เอาเท่าเอายากๆเออโอเค
อ้าว ไม่ตอนนั้นน่าจะง่ายกว่ามันขึ้นไม่ได้นี่สุดๆเลย
ไปแล้ว นี่คือตอนนี้เขาต้องรีบปั่นแล้ว
ตัวมันเล็ก เกมแม่งบูลลี่ตัวขนาดในเกมมันยังบูลลี่เลยเนี่ย
เออ แล้วในชีวิตจริงอ่ะ
นี่คือไม่ได้จริงจังเนี่ย อันนี้คือไม่ได้จริง
โอเค
เฮ้ยโหยแม่งไม่เจ็บคุยโก้
โอเคไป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 เร็วๆไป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 เร็วๆเหยียบโอเคมา
เดี๋ยว speedrun speedrun เนาะ
โดดโดดโดด speed แล้วเพราะว่าตอนนี้เราเสียเวลาไป18 นาทีแล้ว ความคลิปยาว20 นาทีแล้วเร็วอย่าแกล้ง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  ไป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 เหยียบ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 ไปเลย
เล่นที่ไหนวะ
เดิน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 โอเค ไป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 เร็ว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 โอเคเหยียบไว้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  นั่นแหละนั่นแหละโอเคไปขึ้น ขึ้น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 
โหเกี่ยวไหนเนี่ยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบบันไดเกมนี้เลยฮะ
เนี่ยยังไงอ่ะ
หวังว่าคือ
มันมีลูกศรเองก็ตามลูกศรไปดิ มันไม่มีอะไรวิ่งตามหลังมันหรอกฟิวเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอเค นึกว่าบั๊ก โอ้ฉันมาแล้วนะ ไปเถอะ เฮ้ย
อ้าวทำไม มันตามกูอ่ะ
เจอกุญแจเจอกุญแจมันก็ตามกูมันเครื่องใครเครื่องมัน
อ๋อมันคือไม่ใช่ตัวเดียวกันอ๋อแขนกูเป็นลูฟี่เลยแม่งเก็บจากระยะไกล
โอเค ไปแล้วโอเคเฮ้ย มันติดบั๊กเหรอ ตั้งแต่ผมว่ามันน่าจะติดบั๊กอะ สีม่วงไปเร็ว
ไปได้หน่อย
ไปละโดด เหยียบด้วย
สีเขียวไปสีเขียว
อ้าวสีเขียวปุ่มไม่มี
ฝั่งนู้น ไม่ให้ขึ้นฝั่งนู้น
อ๋อ
เหยียบสีฟ้า
เอาขึ้นไม่ได้ โอเค
เหยียบเอ้า
ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
ไม่ใช่ มันจะบุเหยียบสีแดงให้หน่อยดีปะ
โอเค เหยียบมาเลย
เอ้ยตกเหยียบสีฟ้าอีกแล้ว
ยีสีฟ้าเหรอ
อ่า
โอเค
I'm so sorry sorry นะ
sorry นะ
ไปหาแล้วสีแดง
สำเนียงอังกฤษเองนี่ใช้ได้นะ
sorry นะ sorry นะ สีแดงฮัลโหล
เออเดี๋ยว
ฮัลโหล
เออ
เห็นอะไรแบบ
โอเค เดินมาเดินมาเดินมา
ๆติดติดติด
โอเค
กูส้นตีนอีก
ผ่านยังโอเค
ไปไหนต่อ
ไปทางนั้นโอ้ยลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาอะไรวะ
ดูข้างบนกัน
อันนี้ชอบชอบชอบ
ชอบไปมันไม่ใหญ่เวลามันไม่ใหญ่เวลามันไม่ใหญ่เวลา ลมมันดันลมมันดัน อันนี้เป็นการลอยตัวเช็ดริมไว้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 แต่อย่าริมเยอะแต่อย่าริมเยอะอย่าริมเยอะ อู้หูผ่านแล้ว
ริม แต่กดคำว่าริมไม่เป็นครับน้องหนูพูดตรงกลางอย่างเดียว
โอ้ยมาแล้วเฮ้ยรีเสียงก่อน
ไม่เป็นแบบนั้น อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมกูไม่เห็นมีปืนแล้ววะอ๋อนี่ไง
ไม่ไงนี่ไง เออ มันมีเสียงด้วยนะจริงๆอ่ะเขาต้องปิดไว้เพราะว่า
ไม่ได้ตึงหรอกมึงอ่ะมึงไม่ได้ เฮียมึงฟังกูนะเอามาคนละจอกันเหรอ
อะไร เออ
โอ้ย มึงก็เชื่อกันได้ เล่นเกมไม่
เอ็กเทมันช่วยกันไม่ได้อยู่แล้วแนวอย่างเงี้ย เออโอเคโอเคได้เดินจึ๊บ
อุ้ยติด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 
จึ๊บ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 เรียบร้อยอ้าว
โอ้มองที่อะไรไม่เห็น ยังฆ่ามันไม่ได้เลย
อ้าว
แล้ว
ติด
โหไม่โคตรใกล้เลยระยะมัน
อ้าว ไอ้กัด สรุปก็คือติด
เรียบร้อย
โอเคแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ